ประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเราทำการเมืองยืนยัน ครับว่าเป็นการเมืองแบบสร้างสรรค์ การที่จะมาบอกว่าเรา ไม่เข้าร่วมกรรมาธิการ แล้วไปตีความ ถึง เจตนาว่าเราเล่นการเมืองแบบเก่านั้น ขอปฏิเสธไว้ตรงนี้เลยครับว่า เราแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนในคราวตั้งคณะกรรมาธิการแล้วว่า ข้อเสนอ ข้อเรียกร้องของนักศึกษาสามารถส่งตรงไปยังท่านนายกรัฐมนตรีได้ภายใต้ การลงความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ และแน่นอนครับ ถ้าจะเทียบการเมืองแบบเก่าหรือแบบใหม่เนี่ยเทียบกันง่ายๆเลยครับ การเมืองแบบเก่ามีการซื้อตัวขายตัวสส ซึ่ง สื่อมวลชนและ คนทั่วประเทศไทยรู้กันว่านั่นคืองูเห่าครับ นั่นคือการเมืองแบบเก่าครับ นั่นคือมีการขายตัว ซื้อตัว ผมคิดว่าพรรค ก้าวไกล หรืออดีตอนาคตใหม่ที่ถูกยุบมาเนี่ย เราไม่เคยมีแนวความคิดใดๆที่จะไปซื้อตัว หรือจะไปดึงเพื่อนสสจากพรรคอื่นมาอยู่กับเราเลยครับ ผมขอยืนยันอีกครั้ง และขอเรียนไปถึง ท่าน ประธานกรรมาธิการผ่านท่านประธานว่า ผมอ่านรายงานแล้วครับ รายงานเนี่ยเขียนประหนึ่งว่าเห็นใจ นักเรียนนักศึกษาเสียเต็มประดาครับ ข้อสังเกตของกรรมาธิการเนี่ยฟังแล้วหรูมาก อ่านแล้วครับปรากฏว่า เป็นคำแนะนำเป็นข้อเสนอแนะ ที่มุ่งตรงไปที่นักเรียนนักศึกษา บอกว่าจะต้องให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไปสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการเมืองการปกครอง แก่นักเรียนนักศึกษาอย่างถูกต้อง แปลว่าไม่มีข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะใดๆที่มุ่งไปสู่ครูในสถานศึกษา เหล่านั้นเลย ท่านกรรมาธิการอาจจะไม่ได้เดินทางแบบผมครับ ผมไปหลายพื้นที่เข้าพื้นที่ไปยังโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยโรงเรียนเก่าผม ไปยังโรงเรียนสตรีพัทลุง ไปยังโรงเรียน มหาวชิราวุธสงขลา และแม้กระทั่งไปยังอีสาน บ้านท่านประธานคือจังหวัดบุรีรัมย์ทำไมล่ะครับ ทำไมผมต้องเดินทาง เพราะเขาเชื่อว่าเรา ซึ่งเป็นสสสามารถให้ความอบอุ่น
ท่านประเสริฐพงศ์ครับบ้านผมอยู่นครพนมครับ
ก็อยู่อีสานแล้วครับ
ไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวพี่น้องฟังทางโน้นจะเข้าใจผิดว่าผมย้ายจังหวัดแล้ว
ครับต้องขออภัยนะครับแต่ว่าผมบอกว่าอยู่ทางอีสานนะครับ ครับ การตั้งข้อหา นักเรียน นักศึกษา ถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกพันปลุกปั่นเนี่ยเป็นข้อหาเพื่อประโยชน์ทางการเมืองโดยแท้จริงครับ และพฤติกรรม ของครูบาอาจารย์นั่นแหละครับควรจะเป็นข้อเสนอแนะในรายงานนี้ให้ชัดเจน ควรจะมุ่งตรงไปที่ผู้บริหารสถานศึกษาว่าท่านเองเนี่ยจะต้องปกป้องดูแลนักเรียนนักศึกษาซึ่งเป็นลูกหลานของเขา ครูหลายๆท่านส่วนใหญ่ อดีตที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป่านกหวีด สนับสนุนประชาธิปไตยด้วยซ้ำแต่วันหนึ่งเมื่อนักเรียนนักศึกษาปีนี้นักเรียนนักศึกษาออกมาแสดงความคิดเห็นกลับข่มขู่ กลับต่อต้าน แชทไลน์ แชทโซเชียลหลุดเยอะแยะครับท่านประธานครับ ครูข่มขู่ว่าไม่ผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์บ้างละ หรือแม้กระทั่งโรงเรียนเอกชนอย่างโรงเรียนแสงทองที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผมก็ต้องสื่อสารไปยังท่านศึกษาธิการจังหวัดสงขลา ว่าให้ช่วยดูแลตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ดูแลเฉพาะโรงเรียนของรัฐบาล โรงเรียนของเอกชนก็ดำเนินการ ตัวครูนะครับ มีคลิปหลุดออกมาชัดเจนนักเรียนแสดงออกไปดึงป้ายชื่อเขา ไปถ่ายรูปนักเรียนเขา ไปถ่ายวิดีโอ นี่แหละครับคือจะต้องมีข้อสังเกต มุ่งหวังให้ครูซึ่งอ้างตัวว่ามีการศึกษาในสถานศึกษาต่างหากที่จะต้องมีความเข้าใจ ในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ที่ผมพาดพิงทางบุรีรัมย์ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ประสานภายในไปยังท่านสสจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วท่านก็รับปากไปดำเนินการไปดูแลให้ที่โรงเรียน นะครับที่ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมปรากฏว่าเอาตำรวจเอาปลัดอำเภอ เอาสจไปคุกคามนักเรียนถึงบ้านเขาเลยครับท่านประธาน และ ต้องขอขอบคุณท่านสสบุรีรัมย์นะครับที่อุตส่าห์เข้าไปช่วยดูแลหลังจากที่ผมไปแล้วที่โรงเรียนแห่งนั้นนะครับ ผมเชื่อว่า มีอีกหลายจังหวัดครับแม้กระทั่งจังหวัดตรังบ้านท่านประชวนประธานชวนหลีกภัยครับ เมื่อนักเรียนไปแสดงออกตำรวจไปนั่งเฝ้าเมื่อนักเรียน แสดงออกเสร็จเรียบร้อยไปทานอาหารในตลาด ตำรวจวิ่งไล่ตามครับท่านประธาน แล้วไปนั่งเฝ้าเพื่อจะเอารายชื่อนักเรียน มีอย่างที่ไหนครับ ผมต้องโทรศัพท์ไปเคลียร์กับผู้กำกับ การตำรวจภูธรจังหวัดตรังว่าให้ได้เห็นใจนักเรียนเถอะครับ ลูกหลานเราแท้ๆ ท่านกรรมาธิการ อาจจะไม่รู้ข้อมูลนี้แต่วันนี้ผมมาเล่าให้ท่านฟังว่า รายงานของท่านผมชื่นชมจริงๆผมได้เห็น การรายงานของนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาแสดงจุดยืน ออกมาแสดงออกในเรื่องเสรีภาพการแสดงออกทางประชาธิปไตยผมเห็นราย สถานที่วันเวลาชัดเจนอันนี้ท่านระบุชัด ผมก็อยากจะ บอกว่า รายงานฉบับนี้ แม้จะไม่สมบูรณ์ แม้จะไม่ ได้รับคำชื่นชมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมเชื่อว่า เรา สภาแห่งนี้ น้อมรับ ข้อคิดเห็น และพร้อมจะทำการเมืองแบบใหม่จริงๆครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ